สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ใบเตยค่ะ
ปอเบียร์ค่ะ
ค่ะ เมื่อไม่นานมานี้นะคะ เราได้มีโอกาสไปศึกษาดูงานที่สำนักพิมพ์นิตยสารสารคดีมาค่ะ
ใช่แล้วล่ะค่ะ เรียกได้ว่าการไปครั้งนี้นะคะทำให้เราเนี่ยได้รับประสบการณ์และก็ความรู้มากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแนวคิดในการผลิตหนังสือนิตยสารสารคดีนะคะ แล้วก็ประสบการณ์การเดินทางไปถึงสำนักพิมพ์ด้วยล่ะค่ะ
ปอเบียทราบไหมคะว่าสำนักพิมพ์นิตยสารสารคดีเนี่ยก่อตั้งมายาวนานกี่ปีแล้ว
อืม สักห้าถึงหกปีได้ไหมคะใบเตย
อืมไม่ใช่ค่ะนานกว่านั้นค่ะสำนักพิมพ์นิตยสารสารคดีนะคะก่อตั้งมายาวนานกว่า ยี่สิบแปด ปีเลยนะคะปอเบีย
โห นี่มากกว่าอายุเราสองคนอีกนะคะเนี่ย
ใช่แล้วค่ะ
เนื้อหาสาระนะคะ หลักๆแล้วในหนังสือนิตยสารสารคดีเนี่ย จะเป็นในเรื่องของบุคคลสำคัญ
ค่ะ เรียกได้ว่าเป็นสิ่งที่อยู่รอบๆตัวเราใช่ไหมคะบอเบีย
ใช่แล้วล่ะค่ะใบเตย ใบเตยคะ และหนังสือนิตยสารสารคดีเนี่ย มีจุดมุ่งหมายเพื่ออะไรล่ะคะ
ค่ะจุดมุ่งหมายของนิตยสารสารคดีนะคะ ก็คือเขาเน้นในการมีจุดยืนในการให้ปัญญาแล้วก็ให้ความรู้ค่ะ ก็คือให้ความบันเทิงไปพร้อมๆกับสาระความรู้ค่ะบอเบีย
วันนี้นะคะเราไม่ได้มากันแค่สองคนนะคะ แต่เรามาพร้อมกับแขกรับเชิญพิเศษนั่นก็คือคุณสุวัฒน์อัศวชัยชาญบรรณาธิการบริหารนิตยสารสารคดีค่ะ และที่สำคัญนะคะเพื่อนๆจุดเด่นของนิตยสารสารคดีเนี่ยเราไปฟังคุณสุวัฒน์กันเลยดีกว่าค่ะ
จุดเด่นของเราก็คือไม่มีคนอื่นทำอย่างนี้นะ เพราะว่าตอนนี้หนังสือส่วนใหญ่ที่อยู่ในตลาดนี่ก็เป็น เขาเรียกว่า niche market ก็คือว่าถ้าคุณอยากรู้เรื่องแต่งหน้าแต่งตาอยากรู้เรื่องสุขภาพก็จะมีนิตยสารเฉพาะสุขภาพ ถ้าอยากรู้เรื่องกีฬาก็มีนิตยสารเฉพาะกีฬา รถยนต์ก็รถยนต์หรือถ้าเป็นนิตยสารผู้หญิงก็จะเน้น บทสัมภาษณ์ ค่อนข้างที่ว่าเป็นเซเลบ คือคนที่เป็น ที่รู้จักในสังคมพอสมควรอยู่แล้ว แต่คนที่นำเสนอ เรื่องที่เป็นความรู้นะครับแล้วก็เป็น เรื่องราวอื่นๆที่เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในเมืองไทยเนี่ยอย่างค่อนข้างเจาะลึกเนี่ย ค่อนข้างน้อย คือเรื่องพวกนี้ส่วนใหญ่ในหนังสืออื่นๆจะเป็นแค่ข่าว หรือไปกินอากาศ มันมันจะไม่ได้ถูกทำให้เป็นเรื่องใหญ่ เป็นสกู๊ปหนักเหมือนกับตัวสารคดี
และนั่นก็เป็นจุดเด่นนะคะที่สำคัญของนิตยสารสารคดีนะคะที่เรียกได้ว่าไม่เหมือนใครเลยแหละค่ะใบเตย
ใช่ค่ะ เพราะว่านิตยสารสารคดีนะคะ เป็นนิตยสารฉบับแรกของเมืองไทยค่ะ ที่นำเสนอเนื้อหาในรูปแบบสารคดีที่เป็นเนื้อหาเฉพาะค่ะ ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นสิ่งที่แตกต่างจากนิตยสารอื่นๆเลยนะคะปอเปีย
คุณสุวัฒน์ก็ได้ให้ข้อมูลเราเพิ่มเติมอีกนะคะว่าแหล่งข้อมูลทั้งหมดที่ได้นะคะจะต้องมาจากแหล่งข้อมูลที่เป็นความจริงแล้วก็มีบุคคลนั้นจริงๆค่ะ
กลุ่มเป้าหมายของนิตยสารสารคดีนะคะ ก็เหมาะกับผู้อ่านทุกวัยนะคะ แต่ว่ามุ่งเน้นกับวัย ยี่สิบถึงสี่สิบ ปีค่ะ
กองบรรณาธิการกำหนดระยะเวลาในการส่งต้นฉบับตั้งแต่วันที่ หนึ่งถึงยี่สิบห้า ของเดือนก่อนหน้าที่หนังสือจะวางแผง ผู้ทำหน้าที่ติดตามและรวบรวมต้นฉบับคือ เลขานุการกองบรรณาธิการ เมื่อได้ต้นฉบับมาแล้วจะเข้าสู่ขั้นตอนการตรวจแก้ ขณะเดียวกันจะมีการจัดเตรียมภาพถ่ายหรือภาพประกอบสำหรับเรื่องนั้นๆ โดยบรรณาธิการบริหารและบรรณาธิการต้นฉบับ ต้นฉบับที่ผ่านการตรวจแก้แล้วจะส่งไปทำการจัดหน้า ตัดคำ และปริ้นออกมาให้เจ้าหน้าที่พิสูจน์อักษรตรวจสอบความถูกต้องของถ้อยคำ ตัวสะกด และข้อมูลอื่น ๆ อีกประมาณสองรอบ
จากนั้นจะนำภาพประกอบที่เตรียมไว้มาจัดลงไปใน artwork และปริ้นออกมาพิสูจน์อักษรรอบที่สามซึ่งปกติจะเป็นรอบสุดท้ายยกเว้นหากว่าพบข้อผิดพลาดอีกมากก็อาจจะแก้ไขแล้วอ่านเป็นรอบที่สี่ซึ่งรอบที่สี่นี้มักจะเป็นการตรวจแก้เฉพาะจุดที่มีการแก้ไขเท่านั้นไม่ได้อ่านใหม่ทั้งหมด หลังจากที่มีการใส่ภาพประกอบลง artwork ทุกเรื่องเรียบร้อยแล้วบรรณาธิการต้นฉบับจะมีหน้าที่นับจำนวนหน้าของเนื้อหาทุกส่วนในเล่มใหม่รวมทั้งจำนวนหน้าโฆษณาที่ฝ่ายโฆษณาส่งมาด้วยเพื่อทำการจัดดัมมี่ จากนั้นฝ่ายศิลป์จะเตรียมไฟล์งานเพื่อส่งไปแยกสีทำเพจเมื่อได้บรูฟมาตรวจสอบแล้วหากไม่มีข้อผิดพลาดใดจึงจะส่งเข้ากระบวนการพิมพ์ เอ๊ใบเตยคะหนังสือสารคดีเนี่ยที่เป๊ะทั้งในเรื่องของเนื้อหาแล้วก็เป๊ะในเรื่องของการทำงานเนี่ยเขาจะมีอุปสรรคในการทำงานบ้างไหมคะ
อ๋อเรื่องนี้นะคะเป็นเรื่องที่บอกอท่านไม่ค่อยอยากจะพูดถึงค่ะ เพราะว่าเป็นเรื่องที่ไม่น่าจดจำเท่าไหร่ค่ะบอเบียก็คือปัญหาการปริ้นคอลัมน์ไม่ทันค่ะ เพราะว่าเกิดมาจากการส่งคอลัมน์ช้าค่ะ จึงทำให้ต้องยกยอดไปตีพิมพ์ภายในเดือนหน้าค่ะบอเบีย
แล้วถ้าเกิดมีการตีพิมพ์ออกไปแล้วเนี่ยมีข้อผิดพลาดในเรื่องของการใช้ภาษาการใช้คำพูดหรือแม้กระทั่งการใช้คำพูดที่พาดพิงทางกฎหมายเนี่ยจะแก้ไขปัญหายังไงล่ะคะ
โอ้ยบอเบียถามเยอะขนาดนี้ตอบไม่ไหวแล้วค่ะ งั้นเราไปฟังคำตอบจากคุณสุวัสด์กันเลยค่ะ
จะเป็นความรับผิดชอบที่ต้องดูให้ดีที่สุด เราก็จะอย่างยกตัวอย่างอย่างนี้ก็จะมีในฉบับพฤศจิกายนเรื่องนี้ หน้านี้บรรทัดนี้ ได้เขียน ข้อความนี้ผิดความจริงคือ เราก็จะลงแก้ไขไปใน เดือนต่อไป
ดังนั้นนะคะ ถ้าเกิดว่ามีการตีพิมพ์ผิดพลาดนะคะ ก็ไม่สามารถไปแก้ไขอะไรได้แล้วในภายในเล่มนั้นค่ะ แต่ว่าหนังสือในภายในเดือนต่อไปก็จะมีการแก้ไขลงในท้ายหนังสือค่ะ
เพื่อนๆอยากรู้ไหมคะว่าบุคลากรที่ทำงานใน นิตยสารสารคดีเนี่ยจะต้องเป็นคนแบบไหนกันบ้างมาฟังกันเลยค่ะ
ค่ะ อันดับแรกนะคะ นักเขียนนะคะ ก็ต้องเป็นคนที่เข้ากับคนง่ายค่ะ เพราะว่าต้องลงพื้นที่ไปหาข้อมูลพบปะเจอผู้คนค่ะ
ใช่แล้วค่ะส่วนพิสูจน์อักษรนะคะคุณจะต้องมีความเชี่ยวชาญและก็มีความแม่นยำในการใช้ภาษาและที่สำคัญนะคะคุณจะต้องมีความรอบคอบและมีสมาธิเป็นอย่างดีค่ะ
ค่ะ กราฟิกนะคะ ก็ต้องเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ค่ะ เพื่อที่จะค้นหาสิ่งใหม่ๆค่ะ
ค่ะส่วนช่างภาพนะคะคุณจะต้องเป็นคนที่รักการถ่ายภาพรักการเดินทางและที่สำคัญนะคะคุณจะต้องรู้จักปรับตัวให้เข้ากับสังคมค่ะ
ค่ะ เข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะคะ เราไปดูกันค่ะว่าก้าวต่อไปของนิตยสารสารคดีจะเป็นอย่างไรค่ะ
ไปฟังท่านบก.กันเลยค่ะ
<laughs> มีเด็กรุ่นนี้มาอ่านเยอะๆอะไรเงี้ย
จะมีช่องทางอื่นไหมคะที่จะส่งถึงผู้อ่านมากยิ่งขึ้น
อืมคงไม่มีเพราะว่าหนังสือเนี่ย จริงๆตอนนี้ต้องถือว่าอยู่ในภาวะที่เราต้องมองเรื่องของโลกออนไลน์ ที่เข้ามาผลกระทบกับ สื่อกระดาษ มากพอสมควร แต่แต่ในตัวตัวผมเชื่อว่า ยังอยู่ไปอีกยาว คือต้องคิดว่าคน ประชากรมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแต่ว่าคนที่เกิดขึ้นมาใหม่เนี่ย เขาเติบโตมากับ โลกออนไลน์ มากขึ้นเรื่อยๆกับการอ่าน สิ่งพิมพ์ที่ อาจจะน้อยลงเรื่อยๆนั่นเองจะเป็นตัวตัวแปรสำคัญเมื่อมันไปถึงจุด จุด จุดที่คนที่อ่านหนังสือกระดาษ ในอีกสิบปีข้างหน้า จะเหลืออยู่เท่าไหร่ บอกไม่ได้ แต่คนที่อ่านออนไลน์เนี่ย มากขึ้นแน่คนที่ทำธุรกิจในสื่อสิ่งพิมพ์ทุกคนก็กำลังมอง ประเด็นนี้ เป็นเป็นสำคัญ ไม่มีใครอยากบอกว่าหนังสือเราคือเพราะคน จะทำหนังสือให้แต่คนคนที่อายุมากขึ้นเรื่อยๆอ่านนะถูกไหม ทุกคนก็อยากทำให้คนที่เป็นกำลังหลักของสังคม เหมือนเราที่ทำสื่ออันนี้ก็ด้วย ตั้งใจว่าอย่างที่บอกเราก็อยากเผยแพร่ความรู้เผยแพร่สิ่งที่มัน มีประโยชน์แก่ ทั้งในเรื่องความคิดหรือของให้แก่คนอ่าน
เรียกได้ว่าวันนี้นะคะเราได้ทราบถึงเบื้องลึกและก็เบื้องหลังของการผลิตหนังสือนิตยสารสารคดีกันนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะใบเตยวันนี้ความรู้แน่นเอียดไหมคะ
วันนี้ความรู้แน่นมากเลยค่ะบอเบีย
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็เบียร์จะบอกว่าวันนี้นะคะเราก็ได้แนวทางในการผลิตนิตยสารของเราเองนะคะ ที่ชื่อว่า More Than ค่ะ เพราะว่าหนังสือนิตยสารของเรานะคะ มีอุดมคติและก็แนวทางในการผลิตเนี่ยเฉกเช่นเดียวกับหนังสือนิตยสารสารคดีเลยค่ะ นั่นก็คือการคิดต่าง การคิดมองในมุมกลับ มองในมุมที่คนอื่นไม่มองกันค่ะ แต่สร้างประโยชน์ต่อสังคมค่ะ
ค่ะดังนั้นนะคะเราในฐานะผู้ผลิตสื่อในอนาคตนะคะเราก็ต้องผลิตสื่ออย่างมีคุณธรรมจริยธรรมค่ะเพื่อพัฒนาคุณภาพและยกระดับของสังคมไทยต่อไปค่ะ
ใช่แล้วล่ะค่ะ วันนี้นะคะ เวลาของบอเบียกับใบเตยก็หมดลงแล้วนะคะ เราสองคนขอลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ